สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำนมเก็บไว้กินที่บ้านเองนะครับ อุปกรณ์ก็มีแน่นอนครับ นมสดรีดมาจากวัวสดๆนะครับ หม้อหุงข้าวแบบตั้งโปรแกรมได้ กรณีคนที่ไม่ชอบคาวนะครับ ก็จะมีใบเตยสำหรับดับกลิ่น กรวยสำหรับตวงใส่ขวดแก้วไม่ให้มันหกนะครับ จะเริ่มจากการที่เอานมนี้เข้าไปอุ่นในหม้อหุงข้าวหลังจากนั้นเราก็เอานมนะครับใส่ในหม้อหุงข้าว ในคลิปนี้ผมก็จะทำแบบที่ใส่ใบเตยเข้าไปด้วย ปิดฝา แล้วต้องโปรแกรมเป็นอุ่นครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีหรือว่าจนกว่ามันจะอุ่นขึ้นมานะครับ สังเกตได้จากการที่มันจะมีฟองขึ้นที่นมนะ เราก็จะมารอกัน เมื่อนมอุ่นได้ที่แล้วนะครับ จะมาบรรจุ ใส่ขวดแก้วไว้ โอเค ก็ทำไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้นมหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่อยู่ในขวดแก้ว แช่ตู้เย็นไว้กินกัน โอเค จบการรีวิวเท่านี้ครับ